ยอมรับเลิกรากับแฟนสาวแจ็คแฟนฉันโพสต์เศร้าผ่านสตอรี่ ก่อนหน้านี้ดารานักแสดงสายตลกอย่างแจ็คแฟนฉันที่ทำอย่างไรก็เรียกเสียงฮือฮาได้มีการเปิดตัวหวานใจที่กำลังคบหาดูใจถึง 4 เดือน กับน้องหญิงปริยากร ซึ่งเป็นแฟนนอกวงการแต่ก็ผิดสังเกตหลังจากที่หนุ่มแจ็คได้ลบรูปคู่ออกจนเกลี้ยง ในช่อง IG ของตัวเองพร้อมทั้งโพสต์ข้อความผ่าน IG Story ว่าแค่นี้ก็เก่งแล้วแจ็ค อีกทั้งยังโพสต์ข้อความเศร้าขณะปล่อยเพลงใหม่ไม่ไหวไม่ต้องฝืน เช่น ความรักสวยงามเสมอไม่ไหวอย่าฝืน คงจะเหมาะกับการอยู่คนเดียวสินะเราเป็นต้น โดยทางแจ็คได้ออกมายอมรับกับผู้สื่อข่าวว่าได้เลิกรากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วจบความสัมพันธ์กันด้วยดีและยังเป็นพี่น้องที่ดี สาเหตุเนื่องจากใช้ชีวิตไม่ค่อยตรงกัน พยายามปรับเข้าหากันแต่ไม่สามารถไปได้ แจ็คแฟนฉันได้กล่าวไว้
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ